ผมข้างบนไว้นะคะ เขาจะไม่ได้รองทรงต่ำ
แบ่งผมเพื่อทำรองทรงต่ำ
เขาจะได้รองทรงสูงเพราะว่า ใยอันนี้เป็นใยสังเคราะห์นะคะ เป็นใยสังเคราะห์จะไม่เหมือนผมคนจริงๆนะถ้าเกิดสมมติว่าตัดไม่ได้เขาจะสูงไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเก็บด้านหลังไว้นะคะ เก็บด้านหลังก็มีการแบ่งผมเหมือนเดิมนะคะ แบ่งผม วีเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ได้วีเยอะนะคะวีเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ได้วีเยอะ จะเอาเป็นตรงก็ได้นะ จะเอาเป็นตรงก็ได้ จะเอาวีเล็กน้อยก็ได้นะคะ อยู่ที่เรา แล้วก็ด้านข้างอีกสองนะคะ ด้านข้างอีกสอง แบ่งสี่ส่วนนะคะ แบ่งสี่ส่วน จากจุดนี้จุดนี้ สอง
อันนี้เหมือนแบ่งที่จับรวมๆนี่คือ
ขึ้นจาก
ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แบ่งต้องแบ่งไว้ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะไถปัตตาเลี่ยน แล้วก็วิธีการจับปัตตาเลี่ยนนะคะ มีสองแบบนะคะ ถ้าหากว่าข้างล่างนะคะ เราไถข้างล่างอย่างเงี้ยนะคะ เราจะจับแบบนี้ นิ้วโป้งอยู่บนหลังปัตตาเลี่ยน นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่วางนิ้วมือ ตรงที่เป็นร่องๆนะคะ ที่วางนิ้วมือนะคะ ก็คืออันแรกก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย แต่พอส่วนบนนะคะ ส่วนบน เช่นทรง พวกอเมริกันทั้งหลายนะคะ พวกลานบินทั้งหลายก็จะจับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ แบบอุ้มปัตตาเลี่ยนนะคะ อุ้มปัตตาเลี่ยนเพื่อที่ว่าน้ำพอเราจับอย่างนี้น้ำหนักเขานะคะ จากที่ว่าน้ำหนักหนักๆนะคะ เราสามารถที่จะ control ได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าบนอย่างเงี้ยเราไปจับข้อมือเราติด นะคะ แต่อันนี้นะคะใต้ท้องมือ พอจับอย่างนี้ก็จะไปง่ายนะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอข้างล่างก็จะใช้วิธีนี้นะคะ ใช้วิธีนี้ เวลาเดินปัตตาเลี่ยนใช้วิธีนี้นะคะ เดินปัตตาเลี่ยนใช้วิธีนี้ แล้วก็ทีนี้ พอลงปัตตาเลี่ยนนะคะ พอลงปัตตาเลี่ยน ให้ลูกค้าก้มหน้านิดนึงนะคะ ด้านหลังให้ลูกค้าก้มหน้านิดนึงค่ะ ถ้าเกิดตัดตรงๆแล้ว
น้องก้มหน้าหน่อยน้อง
คือ
ก้มหน่อยน้องเร็ว โทษทีก้มหน้าหน่อยลูกเร็ว ก้มนิดนึง
ตัดแล้วเหรอ
ทำไมแน่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไถปัตตาเลี่ยนนะคะไถปัตตาเลี่ยนเลย จะไถจากด้านหลังก่อนนะคะครูจะไถจากด้านหลังก่อน ช้อนผมขึ้นมานะคะ ช้อนผมขึ้นมา ประมาณ 90 องศานั่นแหละค่ะนะคะ ช้อนผมขึ้น ช้อนผมขึ้นนะคะ นะคะช้อนผมขึ้นแล้วก็ หวีนะคะ ดันงัดผมออกนะคะงัดผมออกนะคะ เราฝึกเดินหวีอย่างนี้นะคะ ฝึกเดินหวีหวีกับปัตตาเลี่ยนไปด้วยกันนะคะหวีกับปัตตาเลี่ยนไปด้วยกัน นะคะ เดินปัตตาเลี่ยน หัวคุณตุ๊กตากับคนจะไม่เหมือนกันนะคะ หัวคุณตุ๊กตาเขาจะ ผมนะคะ ผมจะชี้ ไม่เหมือนคน คนผมไม่ชี้ อันนี้เขาจะเป็นเกรดไม่ใช่เกรด A นะคะ เป็นใยสังเคราะห์ที่ไม่ใช่เกรด A ถ้าเกรด A เขาก็จะคล้ายผมคนมากที่สุดนะคะ พยายามเอียงขึ้นตามรูปทรงนะคะ พยายามเอียงขึ้นตามรูปทรง ตอนแรกยังไม่ต้องเอาลึกนะคะ ยังไม่ต้องเอาลึก นะคะ แล้วด้านข้างนะคะ เราจะโค้งตามศีรษะนะคะ แต่เราจะโค้งตามโครงสร้างหลังใบหูนะคะ โค้ง โค้ง
เราจะ
เราค่อยเก็บรายละเอียด ข้างใน
ต้องอยู่ที่ใจ ใจเราต้องแบบว่านิ่มนวลต้องรู้สึกว่าเออนั่นอย่าไปแข็งกับมัน
เดี๋ยวมีวันอาทิตย์นะ
นู่นสามเสน
เดี๋ยววันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์ เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกัน
เอาหลายตัวเลยนะออก มา เต็มที่เลย
<laughs> แล้วพอเวลาช่วงส่วนด้านใบหูนะคะ ช่วงส่วนด้านหน้านะคะ
ตรงลูกแก้ว
ใช่ค่ะ ส่วนโค้งหวีเราจะต้องขึ้นนะ ขึ้นตามโครงสร้างนะคะ ขึ้นตามโครงสร้าง แต่คนน่ะจะเห็นชัดเจนนะ แต่ว่าหัวขุนตุ๊กตาแทบจะไม่โค้งนะคะ แทบจะไม่โค้งเนี่ยค่ะ แทบจะไม่โค้ง แต่ว่าคนน่ะจะโค้งมากกว่านี้นะคะ คนจะโค้งมากกว่านี้ พอเวลาช่วงด้านหน้าเราจะอยู่อย่างนี้นะคะ เราจะหวีเราจะอยู่ลักษณะวีขึ้น นะคะวีขึ้น นะคะ ช่วงนะคะ พอตัดผมได้แล้วนะคะ ขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้น อย่างนี้ แล้วพอด้านข้างนะคะก็ขึ้นตาม พอด้านข้างก็ขึ้นตาม แต่ว่าส่วนด้านหน้านะคะเราจะหักปัตเตอร์เลียน เอียงหวี เอียงหวี นะคะ ทีละนิดทีละนิดนะคะทีละนิดคืออย่าเอาเข้าลึกมากนะคะเขาจะไม่ได้ส่ง ห่างนิดนึง ถ้าเกิดเอาเข้าซะลึกเลยเราจะไม่ได้ส่งอันนี้เราให้ฝึกใช้ปัตเตอร์เลียนก่อน ให้รู้โครงสร้าง นะคะให้รู้โครงสร้างมุมนะคะมุม เอียงตามช่วงส่วนโค้งของใบหู เนี่ยค่ะนะคะ ส่วนโค้งของใบหูเนี่ยนะคะ นี่คือส่วนโค้ง ส่วนโค้ง ริมนะคะ ฝึกให้ฝึกเอียงปัตเตอร์เลียนตะแคงปัตเตอร์เลียนเนี่ยค่ะ เอียงปัตเตอร์เลียน นะคะ ค่ะเอียงปัตเตอร์เลียนแล้วทีนี้พอเสร็จแล้วทีนี้ ข้างใบหูนะคะข้างใบหูเราก็เอียงตาม เราเอียงตามนะคะ ลักษณะนี้นะคะลักษณะนี้คือให้รู้แนวถ้าหากว่าเรารู้แนว เราจะตัดได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้แนวไม่รู้จะตัดที่ท่าไหน คือรู้แนวหมายความว่า โครงสร้างนะคะเขาจะต้องเอียงอย่างนี้นะคะเว้าขึ้นนะคะช่วงโครงสร้างเราก็ต้องเอียงปัตเตอร์เลียนตามเอียงหวีตามนะคะแล้วพอมาด้านหน้าด้านหน้าจะไปไหนเราด้านหน้าก็ต้องหักหวีนะคะโค้งโค้งตามลูกแก้วนะคะโค้งตาม นะคะโค้งตามแล้วก็ไล่
ลูกแก้วนี่คือช่วงนี้ครับ
ช่วงขมับนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้นะคะโค้งตามนะคะโค้งตาม ถ้าเรารู้วิธีการ ช่วงส่วนโค้งนะคะเราจะตัดได้แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเลยนะคะเราจะไปไม่ถูก แต่ถ้าเรารู้
อย่าง
เราเข้าใจว่าส่วนโค้งจะโค้งแบบไหน
นี้ครับอย่างพี่อนันต์
ค่ะ
เราก็ต้องอย่างนี้ตามโค้งพี่อนันต์ไปเรื่อย
ใช่ค่ะโค้งใช่ค่ะโค้ง
อันนี้ก็เป็นอย่างนี้
พอตอนด้านหลังเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อด้านหลัง
ตรงไหน ยัง มีส่วนเกินเราก็สามารถที่จะไล่นะคะไล่หานะคะไล่หาจุดให้สวย แล้วก็พอด้านข้างพอผมลูกค้ายาวมาอย่างนี้เราจะทำยังไง เราก็โค้งตามนะคะอาจจะครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหลัง นะคะพอสมมติว่าลูกค้าผมมายาวๆอย่างนี้ลูกค้าจะคว้านหูนะคะลูกค้าจะคว้านหูเราก็นี้เลยค่ะ จับอย่างนี้เลยนะคะเอียงหวีนะคะเอียงหวีอย่างนี้แล้วก็ ไล่ลงนะคะไล่ลง บางคนก็ถนัดไล่ขึ้นแต่มีส่วนน้อยที่จะถนัดไล่ขึ้นนะคะส่วนใหญ่จะไล่ลงนะคะส่วนใหญ่จะไล่ลง นะคะพอสมมติว่าพออย่างนี้ปุ๊บนะคะบางคนก็จะไม่เอาข้างหน้าก่อนบางคนก็จะไปเอาด้านหลังก่อนถ้าเกิดเอาด้านหลังก่อนเอาตรงไหนเนี่ยค่ะหลังใบหูเปิดหลังใบหูมานะคะ ใช้หวีตักผมไว้นะคะแล้วก็เสร็จแล้วทีนี้ปัตตาเลี่ยนไล่มาเลยค่ะ นะคะเขาก็จะเริ่มแล้วนะคะเขาก็จะเริ่มเป็นทรงแล้ว ทีนี้ให้เป็นทรงชัดเจนเราก็มาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะคะตามใบหูตามใบหูตามใบหูถ้าเรารู้หลักเรารู้วิธีเราก็จะตัดรองทรงได้ นะคะ ค่อยๆไล่เก็บทีละนิดนะคะเราก็จะตัดได้ แต่เราไปตัดคนจะง่ายกว่านี้นะเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะมีโครงสร้างอยู่แล้วนะคะก็จะตัดง่ายแต่อันนี้ไม่มีโครงสร้างก็เลยจะตัดยากเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะค่ะเสร็จแล้วทีนี้ด้านช่วงด้านหน้าช่วงใบหูนะคะแล้วเหลือผมยาวๆอย่างเงี้ยบางคนไม่รู้จะทำยังไงละทีนี้ยกขึ้นเลยค่ะนะคะยกขึ้นเลย ยกขึ้นก่อนก็ได้นะคะยกตรงขึ้นก่อน90องศาอย่างนี้ก็ได้ ยกขึ้นอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะ ยกขึ้น90องศาอย่างนี้ก็ได้ได้ทั้งนั้นนะคะได้ทั้งนั้นแล้วก็ทีนี้เสร็จแล้วทีนี้นะคะเอียงตามนะคะ พอเรารู้ทรงแล้วเรารู้จังหวะแล้วคือสามารถที่จะได้หลายวิธีนะคะ แต่ละทรงแต่ละคนขึ้นไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนขึ้นไม่เหมือนกันนะคะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะคะได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ ค่ะด้านข้างนะคะด้านข้าง
นี่ไม่เท่ากันนะ
ค่ะค่ะ
นี่ไม่เท่ากันอันนี้นี่สั้นกว่าอันนี้ยาว
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเสร็จแล้วทีนี้พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะคะพอได้อย่างนี้ปุ๊บด้านข้างนะคะมาอย่างนี้เลยนะคะคือครั้งแรกครูสอนวิธีตรงก่อน แล้วค่อยมาโค้งทีหลังนะคะเสร็จแล้วทีนี้อ่ะมาอันนี้คือจะโค้งนะคะนี่คือมาโค้งมาโค้ง นะคะ เนี่ยค่ะมาโค้งมาโค้งละ เนี่ยค่ะมาโค้งละ
นี่ หักมุมไม่ให้เป็นเหลี่ยม
เนี่ยค่ะมาโค้งละ นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตั้งหวีขึ้นได้ตั้งหวีขึ้นได้ตั้งหวีขึ้นได้ นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ไล่มาเลยค่ะไล่มาเลย ให้ถ้าเกิดเราจะรู้วิธีอันนี้เราต้องใจเย็นนิดนึงนะ เพราะว่าแล้วปัตตาเลี่ยนเขาจะเร็วนะคะ ปัตตาเลี่ยนเขาจะเร็วไปก่อนมือเรา เนี่ยค่ะ วางค่อยๆวางทีละนิดนะคะ ให้ฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ให้ฝึกทำด้วยตัวเอง และเดี๋ยวค่อยทำข้างบนตอนที่เป็นรองทรงสูงนะคะ พอรองทรงต่ำก็คือลักษณะให้แบ่งผมไว้นะคะ ให้แบ่งผมไว้ ถ้าเกิดไม่แบ่งเขาไม่เป็นรองทรงต่ำนะ จะได้รองทรงสูงเลยนะคะ เพราะว่า ผมนะคะ ผมหัวหุ่นตุ๊กตาเขาจะ ดูแล้วเขาชี้นะคะเขาไม่เป็นเหมือนคน ไม่มีชีวิตนะคะ ก็คือจะเป็นผมที่แบบ ใยสังเคราะห์เขาจะไม่ใช่เกรด A ถ้าเกิดเป็นเกรด A เขาก็จะคล้ายคนมาก นะคะ ลักษณะนี้เนาะ โอเคค่ะ
ครับ
ไปทำ
คือทำแค่นี้คือแบ่งผมไว้เลย
ใช่ค่ะแบ่งข้างบนใช่ค่ะ
เอาแค่นี้ก่อน
พอเป็นทรงต่อมาให้สูงหน่อยเราค่อยเอาลึกเข้า ค่ะ